วันนี้นะครับก็เป็นรายการพิเศษนะครับ ที่เราจะมาสัมภาษณ์ยางนะครับผม ไม่ทราบว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยพี่
อืม
วิ่งมาเป็นสามสี่หมื่นกิโลแล้วว่า
อ่า
ตอนนี้ยังไม่เคยได้พักเลย พี่รู้ไหมวันๆผมต้องเจออะไรบ้าง ทั้งแดด ฝน ถนนขรุขระ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เปลี่ยนเลยพี่ พูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงเจ้าของบ้างไหมครับ ที่ใช้คุณอยู่ทุกวันเนี้ยแบบเนี้ย
ก็แค่ถ้าเขายังรักเราอยู่จริงๆเปลี่ยนเราสักทีเถอะ
แล้วตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
บางยิ่งกว่าความสัมพันธ์เราอีกพี่
อืม
ยางก็สึกไม่เสมอกัน แถมยังแตกไร้งาอีกอะพี่
ก็ผมก็เห็นอยู่ครับ สภาพหนักอยู่นะครับ
ใช่ไหมล่ะพี่
ได้เวลาเปลี่ยนยาง อย่าให้ยางลาออกจากชีวิตคุณนะครับ เพื่อความปลอดภัยจาก Tiresbid